โอเคนะครับคราวนี้พระพรหมเนี่ยถูกกดลงในสมัยปุราณะนะครับเพราะว่าตอนนี้พระวิษณุกับพระศิวะได้กลายเป็นปรมัตตมันอันแท้จริงแล้วนะครับคนแทนสมการว่าเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทั้งสององค์คือพระ วิษณุและพระศิวะได้กลายเป็นปรมัตตมันนะครับด้วยเหตุนี้พระพรหมซึ่งเคยเดิมเนี่ยเคยเป็นบุคลาธิฐานของปรมัตตมันก็เลยถูกกดลงนะครับนะการกดของพระพรหมโดยพระศิวะเนี่ย ถูกกระทำด้วยอะไรบ้างนะครับนะอย่างที่เราทราบกันดีว่าพระศิวะเนี่ยทรงตัดหัวพระพรหมนะครับจากห้าหน้าเหลือสี่หน้านะครับอันนี้เป็นภาพของ ที่ที่เทวาลัยกาที่เมืองกันจีปุรัมนะครับนะเทวาลัยไกรลาสนะเห็นพระศิวะเนี่ยกำลังตัดหัวพระพรหมออกหัวหนึ่งพระพรหมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับภาพนี้เขาเรียกว่าพรหมศิรชีทกมูรตินะครับ นะแปลว่าภาพของการตัดหัวพระพรหมนะครับจริงๆแล้วโดยทฤษฎีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้างโลกสร้างโลกเท่ากับสร้างกิเลสนะครับพระในขณะที่พระศิวะเนี่ยเป็นผู้นำคนออกจากกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยพระศิวะจึงไม่พอใจสำหรับการสร้างโลกของพระพรหมนะครับพระศิวะจึงตัดหัวออกหัวหนึ่งนะครับนะอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อพระพรหมเกิดขึ้นมานะครับพระพรหมก็จะต้องสร้างนะครับสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยแก่โลกนะครับด้วยการร่วมเพศกับพระเทวีนะครับการร่วมเพศกับพระเทวีต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งเดิมเนี่ยมีพระพรหมองค์เดียวพระพรหมแยกพระเทวีออกมาจากพระองค์เองนะครับแสดงว่าพระเทวีเป็นลูกสาวของพระพรหมนะครับสรัสวตีเนี่ยเป็นลูกสาวของพระพรหมแต่เมื่อแยกตัวมาแล้วนะครับพระพรหมเนี่ยนะเกิดความหลงรักพระเทวีองค์นี้มากเกิดความหลงรักลูกสาวของตัวเองนะครับพอพระเทวีเดินไปทางไหนเนี่ยก็เกิดพระพรหมอยากจะมองพระเทวีทุกทิศทุกทางอันนี้เป็นตำนานของไสยวนิกายที่พยายามกดพระพรหมนะขอโน้ตไว้นะครับพอลูกสาวเดินไปข้างหน้าพระพรหมก็มีหน้าข้างหน้าพอพระลูกสาวเดินไปทางขวาพระพรหมก็ผุดหน้าทางขวานะครับหน้าข้างหลังหน้าข้างๆนะครับเดินไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับถูกผุดหน้าจนกลายเป็นสี่หน้านะครับลูกสาวอายมากก็เลยเหาะขึ้นมาข้างบนพระพรหมก็เลยมีหน้าที่ห้า นะครับพระศิวะบางตำนานบอกพระศิวะพิโรธมากนะครับก็เลยตัดหัวหน้าที่ห้าอีกหน้าออกหน้าหนึ่งนะครับเป็นนะฮะบางตำนานก็บอกว่านะฮะพระพรหมเนี่ยได้ไปร่วมเพศกับลูกสาวซึ่งเป็นบาปกำเนิดเป็นบาปอันแรกของจักรวาลนะครับทำให้พระศิวะนะครับในภาคของรุทระซึ่งเป็นภาคที่ดุร้ายของพระศิวะเนี่ยเสด็จมาตัดหัวพระพรหมนะครับนะ โอเคอันนี้คือการกดพระพรหมในไสยวนิกายซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีอีกตำนานนึงก็คือตำนานลิงโคตภวมูรติที่พระพรหมพยายามโกหกนะครับว่าพระพรหมเนี่ย เป็นผู้เจอยอดศิวลึงอันประมาณไม่ได้นะครับนะด้วยเหตุนี้พระศิวะด้วยความพิโรธจึงตัดหัวพระพรหมออกหัวหนึ่งแล้วก็สาปว่าขอให้พระพรหมเนี่ยไม่มีนิกายของตัวเองในขณะเดียวกันพระวิษณุนะครับผู้ที่ไม่โกหกนะครับพระศิวะก็อวยพรว่าขอให้มีนิกายของตัวเองและได้รับการนับถือเทียบเท่ากับพระศิวะซึ่งนี้เป็นตำนานไสยวนิกายในการอธิบายว่าเหตุใดคนจึงนับถือพระวิษณุด้วยแต่ว่าไม่นับถือพระพรหมนะครับพระพรหมเนี่ยนะฮะก็ถูกอธิบายว่าเป็นผู้สร้างโลกสร้างกิเลสนะครับเป็นอดีตเป็นอะไรหลายอย่างนะครับเป็นผู้โกหกเป็นผู้อะไรเงี้ยด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครนับถือพระพรหมถูกยังถูกสาปอีกว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีวัดของตัวเองนะครับถูกนะฮะนะไม่มีเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีชาวฮินดูคนไหนกล้าที่จะสร้างวัดให้กับพระพรหมเลยนะครับ นะยกมีมีวัดอยู่แห่งเดียวที่อุทิศให้กับพระพรหมก็คือก็คือวัดที่เมืองปุษกรนะครับปุชเกอร์นะครับในราชสถานซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลสาบที่เชื่อว่าเป็นทะเลสาบแห่งการสร้างโลกโดยพระพรหมนะครับทะเลสาบนั้นชื่อว่าทะเลสาบปุษกรนะครับโอเคคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือพระวิษณุนะครับพระวิษณุเนี่ยนะมีลูกคือพระพรหมซึ่งจริงแล้วพระพรหมก็เกิดมาจากพระนาภีพระวิษณุเนี่ยนะครับก็ก็กลายเป็นบอกว่า พระพรหมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้สร้างโลกเองแต่แท้จริงแล้วพระวิษณุนั่นแหละเป็นผู้สร้างโลกโดยโดยทำให้เกิดพระพรหมขึ้นมาและพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกภายใต้อำนาจของพระวิษณุครับ